สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรุณรัตน์จำปาเทพ เป็นเกษตรกรทำเกษตรแบบผสมผสานที่ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ตำแหน่งเลขานุการกลุ่มผู้ใช้น้ำ 9L พัฒนา โดยมีนายทองพูนศรีรัตนามเป็นประธานกลุ่ม ในกลุ่มผู้ใช้น้ำได้รับน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธร โดยมีฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่2โดมน้อยเป็นหน่วยงานที่ผันน้ำมาให้กลุ่มเกษตรกรได้ใช้ทำการเกษตร โดยวิธีส่งด้วยระบบคลองชลประทาน มีการเริ่มปล่อยน้ำวันที่ 4 ธันวาคมของทุกปี และจะไปสิ้นสุดอยู่ที่วันที่ 16 เมษายนของปีถัดไป รวมระยะเวลา 4 เดือนเศษ เกษตรกรในคลองสาย 9L พัฒนา จะมีบ่อเก็บกักน้ำไว้ใช้สำรอง ขนาดของบ่อจะแตกต่างกันไปตามสภาพแปลงของแต่ละบุคคลนั้นๆ ส่วนแปลงของเราจะเป็นแปลงเกษตรผสมผสานที่มีกิจกรรมหลายอย่างรวมๆกัน ที่มีความจำเป็นเกี่ยวข้องกับน้ำโดยตรง เช่น การเกษตร ประมง ปศุสัตว์ และสิ่งแวดล้อม ในแปลงเกษตรของเราจะเน้นพืชที่ใช้น้ำน้อย เช่น ไม้ยืนต้น ไม้ผล ไม้เศรษฐกิจ เช่น ไม้ยางนา ยางพารา ไม้พยุง ไม้เต็ง ไม้รัง ไม้ประดู่ ตะเคียนทอง เป็นต้น ซึ่งในส่วนนี้เราจะมีการปลูกเห็ดในป่าปลูก เพื่อให้เป็นแหล่งอาหาร ด้านการประมงในบ่อของเราจะประกอบไปด้วยการเลี้ยงหอย เลี้ยงปลา หลากหลายสายพันธุ์ เช่น ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาหมอ ปลากดเหลือง ปลาไนและปลานวลจันทร์ไว้สำหรับการบริโภค และเป็นการจำหน่ายสร้างรายได้อีกทาง ส่วนด้านปศุสัตว์มีการเลี้ยงสัตว์ เช่น เลี้ยงไก่ไข่ เป็ดไข่ วัว เพื่อนำมูลวัวมาทำเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ ให้กับผักสวนครัว และยังนำมูลสัตว์มาลงในบ่อแก๊สชีวภาพ ผลิตเป็นแก๊สชีวภาพไว้ใช้เองในครัวเรือน ทั้งนี้ตั้งแต่กล่าวมาข้างต้น น้ำจึงมีความสำคัญและมีความจำเป็นสำหรับทุกกิจกรรมในสวนของเรา ก่อนจะนำน้ำเข้ามาในแปลงต้องดูคุณภาพของน้ำ น้ำที่ไหลผ่านมาจากหลายหมู่บ้านกว่าจะมาถึงแปลงเรา เราต้องมั่นใจว่าน้ำนั้นมีคุณภาพดีจริงๆ โดยมีการนำน้ำเข้ามาในบ่อพักไว้ก่อน และกระทำการปั่นฟอกอากาศ เติมอากาศโดยใช้กังหันแรงดันน้ำ และใช้จุลินทรีย์ EM ในกระบวนการปั่นอากาศให้กับสัตว์น้ำไปในตัวอีกทาง ก่อนปล่อยลงสู่แปลงเกษตร ธนาคารน้ำใต้ดินก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีอยู่ในสวนเรา ซึ่งมีหน้าที่เก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงปลายฝนและต้นฝน ในระยะเวลาที่ชลประทานยังไม่ได้ผันน้ำเข้ามาในแปลงให้เกษตรกร เราก็จะได้อาศัยน้ำที่เก็บกักไว้ในชั้นใต้ดิน ซึ่งการฝากน้ำในธนาคารน้ำใต้ดินที่สวนเรานั้นจะไม่เหมือนที่อื่น ธนาคารที่อื่นเขาจะอาศัยแต่น้ำฝนลงในธนาคารน้ำ แต่ในสวนของเราฝากได้ทั้งน้ำฝนและน้ำชลประทาน เราจึงได้เปรียบกว่าที่อื่น ทั้งด้านทรัพยากรใช้น้ำอย่างมีคุณค่า ส่งผลให้แปลงของเราอุดมสมบูรณ์ แก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ดึงความชุ่มชื้น ผลไม้ติดดอกออกผลได้ดี ผลลัพธ์ที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือมีการรวมกลุ่มจากผู้ผลิตผักปลอดสารอาหารปลอดภัย ส่วนมากจะเป็นแรงงานจากคุณสุภาพสตรี ทำให้สตรีกลุ่มนี้ไม่มีคำว่าว่างงาน ค้าขายเป็น ผลิตเป็น มีรายรับ ลดรายจ่าย ทำการตลาดเป็น ค้าขายออนไลน์เป็น บริหารจัดการเวลา ไม่ต้องทิ้งถิ่นฐานไปทำงานที่อื่น เน้นเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์เป็นหลัก เพื่อสุขภาพผู้ผลิตและผู้บริโภค จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่ รับคณะศึกษาดูงานจากทั่วประเทศ ทำให้ลูกๆเราได้รู้ว่าคำว่าเกษตรกร คำว่าเกษตรกรรมยังมีความก้าวหน้าอีกไกล และจะได้ขยายผลจากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นพ่อรุ่นแม่มาเป็นรุ่นเรา และรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก สุดท้ายขอขอบพระคุณ AWP รัฐบาลประเทศ australia ที่สนับสนุนเกษตรกรไทยให้ได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกษตรกรรมแบบยั่งยืน และขอขอบคุณกรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้จัดทำโครงการดีๆให้กับเกษตรกรไทย สายน้ำพระราชทาน สายธารแห่งศรัทธา ชลประทานผันน้ำมา ชาวประชาสุขใจ